สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากทำ Affiliate ของ Lazada นะครับก็ถ้าหากมีแอปอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเนาะนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เมนูนะครับของ Affiliate นะครับอยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น ก็เจอสินค้าต่างๆนะครับ ที่เขาระบุในเรื่องของคอมมิชชั่นที่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมสนใจ Power Bank เนี่ยตัวนี้นะครับเนาะ ราคา400กว่าบาทนะครับ คอมมิชชั่นได้ถึง 72 บาทนะครับแล้วก็กดปุ่ม Earn เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าสู่หน้าเรื่องของรูปภาพแล้วก็รายละเอียดลิงก์ต่างๆนะครับ เขาจะให้เราที่ จะสามารถที่จะบันทึกรูปภาพก็ได้นะครับเนี่ยนี่คอมมิชชั่นนะครับ 72 บาท นะ เขาก็คงจะไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์รูปภาพนะครับ เพราะว่าเขาให้เราบันทึกได้นะครับแล้วก็กด save ไปเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกข้อมูลนะครับ หรือว่าเราจะกดแชร์ไปเลยก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ เป็นลิงก์แบบย่อเนาะนะครับ เราสามารถที่จะเอาลิงก์นะครับแล้วก็รูปภาพไปโพสต์ตาม Facebook YouTube ก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครทำตัวนี้อยู่นะครับ ก็ นำไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ